สวดมนต์ประจำวันบูชาพระรัตนตรยัยอารหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระคัวตังอะภิวาเทมิสวาคาโตพระควตตาธรมโมธรมมังนมมัสามิสุปฏิปันโนพระควโตาสาวกสังโคสังคังนาัมามิ Namo tasa bakkawato arahto sema samambudhasa Nam tasa bakkawato arahto se samambudhasa Nam tasa bakkawato arahto samasambudhasa Iti bisa hawa arahang semasambutha wisya Jaana sampeno Sugato อนุตตโรปุริสาธรรมมาลาธิสทัทธาเทวมนุษานังพุทธโภพควาติสวา,าวกาโตพควาตาธรรมโม,มสันทิธิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปัญญิโกปัจจตังเวทิตโพวินโยหิติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกสังโคอุช <subscriber> <power> ุปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกสังโคยายะปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกสังโคซามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตซาวกสังโคญาทีทางจตาลีปุลิสายุคานีอัถาปุลิสาอุคลา เอสาภาควะาโตซาวากระสั่งโคออาอูเนยโยปาอูเนยโยถ้าขีเนยโยอัญชลีกาละนิโยอนุตตรังบุญญะเขตังโลกะสาติคาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคาถา พาหุงส,ส์สหสม,มพินิมนณสสาอุทันตังชีเมฆลังอุทิตโคลาเสนมาลังธานาทิธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชายามังคลานิ มาลาติเลกามะพิโยเชตสภรติงโครมปน,นาลวกากมะคมาถาทะทะยะขังขันติสุทันตาวิชนาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตยชยมังคลานีนาลาคิลิงคชาวลังอติมาถภูตังทาวาคิจากกามสนิวาสุทาลุนันตังเตมตตมุูเสกวิชนาชิตาวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตยชยมังคลานี ผูขตะขัดขามติหัตถสุทธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทัทถังกุลิมาละวันตังอิทีพิสังกตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานีกตวานากัตถามุทลังอีวาคาพิณิยาจินจายาทุกถาวจนะนังชานะกายมามเชสันเตนสโสมาวิชนาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภาวตุเตชยมังคลานี สัจจังวิหายาติสัจกวาทะเกตุงวาธาพิโรปิตามะนางอติอันทปูตังปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตุเตชยมังคลานินันโทปนันธาผู้ชคังวิพุทธังมหิตทิงปุตเตนะเถระผู้ชเกนะธรรมาปยันโตอิทูปเทสาวิชนาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภะวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหาทิฏฐิผู้เชเคนาสุทธาัถังพรหม,มังวิสุทธิชุติมิทิปกาทิพานังยานางคาเทนาวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวะตุเตชายามังคลานิเอตาปีพุทธชายามังคละอัฏฐาคาถาโยวาจานโนทิณทิเน,นสลเตมตัมทีหิตวานะเนกาวิวิธานีจูปัตวานีโมขังสุขังอธิฆะเมยยะนัโลสปัญโย มาหาการุนิโกนาโถหิตายะสัพพปานีนางปูเลตะวาปาลมีสัพพะปะโตสัมโพธิโมตังเอเตนะสัจจวะเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนโเอวังตะวังวิเชโยโหหิชยสุชยมังคะเล อพปลลชิตาปัลลังเกสีเสปทาวิโคะเลอาภิเเกสัพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนักขตังสุมังขลังสุปะพาตังสุหูทิตังสุขานสุโมหุโตจะสุยทังพัมมะจาริสุปทาขินังกายกรรมังวาจกรรมังปทาขินังปทาขินังโนกรรมังปณิคีเตปทาขินาปทาขินานิกตะวานะละพันตะเถปทาขิเน พาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสาภพุทธานุภาเวนัสธาโสติภาวันตุเตพาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสภาพธรรมานุภาเวนัสธาโสติภาวันตุเตพาวันตุสาพมังคารังราคันตุสาพเทวตาสตะสภาวะสังคานุภาเวนัสธาโสติภาวันตุเต คาถาแผ่เมตตาให้ตนเองอาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขอาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อาหังอาเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวรอาหังอาพยาปัจโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวงสุขีอาตานังปะลิหะรามิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจรักษากายวาจาใจให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเทิน คาถาแผ่เมตตาให้สรรพสัตว์สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาะเวลาหนนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและก,กันเลยอัพยาปจชาหนนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและก,กันเลย อน,นอนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขขีอาตานางปริหะลันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภยัยทั้งสิ้นเถิดกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลอีทางเมมาตาปิตุนางโหนตุสุกิตาหนตุมาตาปิตโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมคุรุอีทางเมยาตินังหนนตุสุขิตาหนนตุยาตโยขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางเมคุรุปัชชายาจาริยานังหนนตุสุขิตาหนนตุคุรุปัชชายาจาริยานขอส่วนบุญนี้จงสําเร็จแก่ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้ครูอุปชาอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุขอีทางสัพเพเทวตานังหนนตุสุขิตาหนนตุสัเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายขอให,ห้เทวดาทั้งหลายมีความสุขอิทังสภพพเปตานางโหนตูสุขิตาโหนตูสัพเพเปตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปตทั้งหลายทั้งปวงขอให้เปตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขอิทังสภพพเวรีนางโหนตูสุขิตาโหนตูสัพเพเวรีขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุขอิทังสัพพสัตตานางโหนตูสุขิตาโหนตูสัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขความมุ่งหมายในการสวดพระคาถาพาหุงมหากาพุทธชัยมงคลคนาถามีดังนี้บทที่หนึ่งสำหรับเอาชนะศัตรูหมู่มากเช่นในการสู้รบด้วยทานบารมีบทที่สองสำหรับเอาชนะใจคนที่กระด้างกระเดื่องหรือเป็นปฏิปักษ์ ด้วยขันติบารมีบทที่ 3, สาหรับเอาชนะสัตว์ร้ายหรือคู่ต่อสู้ด้วยเมตตาบารมีบทที่4สําหรับเอาชนะโจรเช่นองคุลิมานด้วยการกระทําปฏิหารบทที่5สําหรับการแกล้งสําหรับเอาชนะการแกล้งใส่ร้ายใส่ความกล่าวโทษหรือคดีความด้วยวิธีสงบระงับท่ามกลางคนหมู่มากบทที่6 สำหรับเอาชนะการโต้อตอบด้วยการรู้นิสัยแล้วตรัสเทศนาบทที่7สำหรับเอาชนะเล่เหลี่ยมกุสโลบายด้วยวิธีอันเป็นอุปเทแห่งฤทธิ์บทที่8สำหรับเอาชนะทิฏฐิมานะของคนด้วยวิธีเทศนายานต่อมา บทสวดพระคถาชินะบัญชรของสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีวัลคังโคสิตาลามนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนางอธิกายเยกายยะยะเทวนางเปียตังสุตวาิติพิโสพระควายะมาราชาโนททเวสุวันโนมรนังสุขังอลหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนาคาตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจาสพังลัสังเยปิวิงสุนลาสภาตันหังกาลาทโยพุทธาทวิสตินายกกาสะเพติตามัหังมัตเตเกเตมุนิสลา สีเสปฏิติโตไมหังพุทโธธรรมโมท้าวิโรจเนสังโฆปฏติโตไมหังอุเรสภักุนากโลหาทยเยเมอนุลุธโธสารีปุโตจทัทธคินเนกลทันโยปฏิภาคัสสมิงโมคลานโนจาวามเกทักขินเนสวาเนไมนหังอาสูงอนันทาราหุโลกัสโปจามหานามโออุพาสูงามาโสตะเกเกสันเตปิภาคัสสมิงสุริโยวะปะพังคโลนิสินโนสริสัมปนโนโสโพิตโตมุนีปุงคโวกุมาลกัสโปเทโลมเหสีจิตตาวาทะโกโสมไมหังวัทนีนิจังปฏิทาสิคุนากโล ปุณโังคุลิมาโลจาอุปาลีนันทศิวลีเทลาบัญช่ายิเมชาตานาลาเตเตลกรมมามะเสสะสีติมหาเทลาวิชิตาชินาสาวกาเอเตสีติมหาเทลาชิตวันโตชิโนรักษชาวันตาสิลเตเชนะอังคามังเคสุสันติตาลาตนางปุละโตวาสิทักินีเมตตาสุตะกังทชัชกังปัจจโตวาสีวามยังคุลมาละกังขันธะโมลาปลิตันจะอาตานาติยาสุตะกังอากาเสชาธนางอาสิเสสะปะกาลาสันติตา ชินานานาวาราสังยุตาสตปาการะังกตาวาตาบิตาทิสัญชาตาภายและชะตุปัตถวาอาเซสาวินยังเันตุอน,นันตชินเตชะสาวัตโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธาปัญชเชลชินาปัญชาลามาชัมหิวิหาลันตังมหิเตเลสตาปาเลนตุมังสะเพเ,เต,ตมหาปุริสาสภาอิเจวะมันโตสุกุโตสุลโคชิน,นา,า,ชา,านุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาลิสังโคสังคานุภาเวนะชิตันตลายโย สัตทมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญเชลตีคาถาชินะบัญชรแบบย่อชินะปัญชรละปาลิตังมังลักขะตุสัพพธาชินะปัญชละปาลิตังมังลักขะตุสัพพธาชินะปัญชละปาลิตังมังลักขะตุสัพพธาสาธุสาธุ สาธุคาถาบูชาพระศรีวลีผู้มีลาภมากนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธะศรีวลีจามมหาเทโลเทวตานะระปูชิโตโสรโหปัจจายาธิมหิอังวันทามิตังสธา สีวลีจ่ามหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสระโหปัจจายาทิมหิอาหางวันทามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังสวถิลาพังพระวันตุเมสีวลีจ่ามหาเถโลเทวตานรบูชิโตโสระโหปัจจายาทิมีิอาหางวันทามิตังสธาสีวลีจ่ามหาเถโลยักขเทวาพิปุโตโสระโหปัจจายาทิมีิอาหางวันทามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังสวถิลาพังพระวันตุเม สีวลีจะมหาเถโลเทวตานระปูชิตโตโสรโหปัจจยาธิมหิอาหังวันธามิตังสธาสีวลีจะมหาเถโลยักขะเทวาพิปูโตโสรโหปัจจยาทิมหิอหางวันธามิตังสธาสีวลีเถระคุณนางเอตังโสธีลาพังพระวันตุเมมีโชคมีลาบล่ำรวยเงินไหลนองทองไหลมาสมความปรารถนาทำอะไรก็สำเร็จทุกป,ประการสาธุสาธุสาธุ หัวใจพระศิวลีนาชาลิติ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 นาาชลิิตหัวใจพระศิวลีนาชาลิติมีความหมายดังนี้นาหมายถึงการนอบน้อม การมีสัมมาคารวะชาหมายถึงการขวนขวายในการงานการมีความขยันมั่นเพียรลีหมายถึงความมุ่งมั่นไม่ทุจริตไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อนติหมายถึงว่าโดยทั้งหมดเป็นการสรุปความข้างต้นที่กล่าวมา สาธุสาธุ shirt, สาธุคาถาบูชาพระปัจเจกับพุทธเจ้าของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคจังหวัดอยุธยานะโมตัสสะภะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสะนะโมตัสสะภะควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ พุทธะมาอุนะโมพุทธายะวิลาทยโยวิลาคนัยยังวิลาหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิลัอิทโยพุทธะมานิมมะพุทธะสวะหมวิลาทยโยวิลาคนัยยังวิลาหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิลัอิทโยพุทธะมานิมมะพุทธะสวะหมวิลาทยโยวิลาคนัยยังวิลาหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิลัอิโยพุทธะมานิมมะพุทธะสวะหมสาธุสาธุคาถาบูชาหลวงพ่อกวยชุตินนโล วัดโคสิตารามชัยนาทแห่งุ่มแม่น้ำน้อยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆนามามิอิติสุขโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรม,มามะอาอุ สุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสังคังนะมามิอิติสุคโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรมมามะอะอุสุปฏิปันโนภะควะโตสาวกสังโฆสังคังนะมามิอิติสุคโตชุตินทโรนะโมพุทธายะนะสิวังพรมมามะอะอุอย่าอดอย่าอยากอย่ายากอย่าจนอย่าต่ำกว่าคนอย่าจนกว่าใครทรงไว้ซึ่งความเจริญรุ่งเรืองสาธุสาธุสาธุ คาถาบูชาพ่อปู่ชีวกะโกามารพัฒแพทยประจำตัวพระพุทธเจ้าหายเจ็บหายไขย้หายป่วยนะโมตัสสะภะคะวะโตระตรหะโต,ตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตระตรหะโต,ตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธสะ โอมนะโมชีวะโกเซลราสาอหังกาลุนิโกสพัสตานังโอสถทิพมนตังประภาโสสุริยจันทังโกมารพชโยปกาเสสิวันธามิปันฑิโตสมิทัสโสอโรคาสุมนาโหมิโอมนะโมชีวะโกศีลรสาอหังกาลุนิโกสพัสตานังโอสถทิพมนตังประภาโสสุริยาจันทังโกมารพชโยปกาเสสิวันธามิปันธิโตสมิทัสโสอโรคาสุมนาหมิ โอมนะโมชีวโกศิลสาหังกาลุนิโกะสะพัสตานังโอสถาธิพามันตังปะภา,าโสสุริยานจันทังโกมรารพัชโจปกาเสสิวันธามิปันธิตโตสุเมทโสอะโลคาสุมนาหโหมิโอมนะโมชีวะกะโกมรารพัจโจบูชายะโอมนะโมชีวะกะโกมรารพัชโจบูชายะโอมนะโมชีวกะโกมารพัชโจบูชายะ หายเจ็บหายไข้หายป่วยสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงสาธุสาธุสาธุคา,าถาบูชาเจ้าแม่กวนอิมเมตตามหานิยมน้โมไตซือไตปุยกิวเข้าคิวหลังกวงไตเลงกรรมกวงสืออิมพอสักน้โมไตซือไตปุยกิวเข้าคิวหลังกวงไตเลิงกรรมกวงสืออิมพอสักน้โมไตสือไตปุยกิวเข้าคิวหลังกวงไตเลิงกรรมกวงสืออิมพอสัก คาถาบูชาพระพิคเนโอมสีเนสายนามาห์อมสีเนสายนามาห์อมสีเนสายนามาห์อมสีเนสายนามาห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 ์อมสีเนสายนามาห์อมสีเนสายนามหาจบการสวดมนต์ประจำวันขอความเป็นสิรมมงคลจงบังเกิดแก่ผู้ฟังทุกๆท่าน ขอให้ผู้พังทุกทกท่านมีแจ่ความเจริญรุ่งเรืองทั้งทางโลกและทางธรรมสาธุสาธุสาธุ